สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์พบกันอีกแล้วครับบ่ายนี้ครับอาจารย์สุขวัฒน์นะครับ
ครับ
น้องสุขวัฒน์เอามะม่วงมหาชนกอาจารย์
โอ้
มะม่วงมหาชนกส้มนะครับ อาจารย์แล้วก็โหมะม่วง R2E2 มาฝากอาจารย์นะครับ
โอ้
รับรองอาจารย์มี <laughs> มะม่วงทานอีกนานเลยนะครับ อาจารย์มาวันนี้ครับ
ครับ
ธาตุที่เราคุยกันไว้ครับ อาจารย์ดูเหมือนว่าจะเป็นธาตุหางหางแถวครับ แต่ได้ยินบทบาทของธาตุตัวนี้บ่อยเหลือเกินครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับโบรอนครับอาจารย์ อาจารย์ครับโบรอนมีบทบาทสำคัญในการที่ทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างไรครับ อาจารย์ช่วยสอนพวกเราหน่อยครับ อาจารย์ครับ
โอ้โบรอนเนาะ
ครับ
เยอะเลย
เยอะเลยแหละครับอาจารย์
ไม่เยอะเลย
ครับอาจารย์ครับครับ
นะครับ โบรอนนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็น หนึ่งในแปด จุลธาตุ
ครับ
นะแล้วก็มีบทบาทที่สำคัญ ต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้อย่างมาก
ครับอาจารย์ครับ
นะมี รายงานอาการขาดโบรอน เกือบทั่วไปเลย
ครับ
นะครับ แม้ว่าต้องการในปริมาณที่ไม่มากนักก็จริง แต่ว่ามักจะแสดงอาการขาดอยู่บ่อยครั้งถ้าหาก
ครับ อืม
ปลูกพืชต่อเนื่องกันนานนะครับ
อ๋อครับ
โบรอนเป็นตัวหนึ่งที่พืชใช้ ในรูปที่เป็นรูปของกร
ครับ
ดบอริก
ครับ
ก็คือ boric acid นั่นนะครับ
ครับ
ใช้ในรูปตัวนี้โดยตรง นั้นการที่พืชจะดูดขึ้นไปก็ไปตามมีไปเป็นรูปของ boric acid โดยตรง หรือว่าอาจจะเป็นรูปของเกลือบอเรต
ครับ
นะครับ ก็โบรอนก็สามารถดูดซึมเข้าทางใบได้ นะฮะ
อืม
อันนี้ถ้ามาดูว่าบทบาทที่สำคัญของตัวโบรอนเนี่ย นะที่ มีรายงานกันเอาไว้เนี่ยนะครับ มีอยู่ค่อนข้างเยอะมากๆ
ครับ
เรื่องแรกเลยที่เขามักจะพูดถึงว่า โบรอนเนี่ย มีบทบาทที่สำคัญต่อเรื่องของผนังเซลล์
อืม
ผนังเซลล์พืชเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดอาจจะเรียกว่าเป็น3ส่วน ส่วนแรกเขาเรียกว่าเป็นผนังชั้นแรกหรือ primary wall
ครับ
primary wall นี่จะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่ พืชเริ่มหลังได้รับหลังจากการแบ่งเซลล์
ครับ
นะแล้วก็อยู่ในช่วงที่เซลล์กำลังขยายตัว
ครับ
นะครับ ส่วนประกอบของเซลล์ก็จะค่อนข้างหลากหลายนิดนึง
ครับ
ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันเลยแต่ว่ามาจากส่วนประกอบหลายๆอย่างด้วยกัน นะก็แต่ละอย่างสัดส่วนก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน
ครับ
นะก็จะมีทั้งพวก pectic substance นะครับพวก hemicellulose นะแล้วก็มี ทั้งส่วนประกอบของ เซลลูโลสด้วยและส่วนของโปรตีนด้วย
ครับ
นะ ผนังเซลล์ชั้นที่สองที่เรียกว่าเป็น secondary wall นะ secondary wall เนี่ยจะ ถ้าเรามองจากตัวเซลล์รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยฮะ secondary wall นี่จะอยู่ชั้นในสุด คือเกิดขึ้นทีหลัง
ครับ
secondary wall นี่จะเกิดขึ้นภายหลังจากที่เซลล์ จะเรียกว่าหยุดการเจริญเติบโตแล้ว นะครับ ส่วนประกอบส่วนใหญ่ก็จะเป็น เซลลูโลสและก็อาจจะมีโปรตีน ร่วมด้วย
ครับ
เซลล์หลายๆประเภทอาจจะไม่มี ชั้นของ secondary wall
ครับ
อย่างเช่นเซลล์ของตัวผลเนื้อผลเนี่ยนะครับ เพราะ secondary wall ตัวนี้จะเป็นตัวที่ก่อให้เกิดความแกร่ง ช่วยเสริมด้านความแกร่งให้กับพืช
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่ง นะเป็นส่วนที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเซลล์ด้วยกันช่วยยึดติดเซลล์ให้เกาะ ไปด้วยกัน
ครับ
ที่เราเรียกว่า middle lamella นะครับ
อืม
middle lamella ก็เป็น ตัวเชื่อมระหว่างเซลล์ต่อเซลล์
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตัวพวก pectic compound นะกับพวก อาจจะมีพวก hemicellulose นี่พอมาพูดถึงตรงนี้เนี่ย ตัวโบรอนมันสำคัญยังไง
ครับ
โบรอนเนี่ย จะไปเข้าไปเป็นตัวช่วยยึดเกาะกับโครงสร้างของโมเลกุลของตัวกลูโคส นะ แล้วก็จะมีตัวแคลเซียม เข้ามาเป็นตัวเสริม เพราะฉะนั้นบทที่เรารู้จักกันว่าแคลเซียมโบรอนเนี่ย
ครับ
หลักๆแล้วก็มาจากตรงช่วงของการของส่วนประกอบของผนังเซลล์ตรงนี้แหละ
อืมครับครับ
นะไปช่วยเพิ่มความแกร่งให้กับผนังเซลล์
ครับ
ก็ บทบาทอันที่สองที่เรารู้จักกันดีก็คือในเรื่องของ
ครับ
เป็นส่วนสำคัญของการแบ่งเซลล์
ครับ
งั้นโบรอนเนี่ยจะมี จุดสำคัญตรงบริเวณ ส่วนที่เราเรียกว่าเป็นเยื่อเจริญหรือ meristematic cell
ครับ
ก็คือปลายยอดปลายราก
อืม
นะครับ โดยเฉพาะกับยอดกับรากนี่แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าขาดโบรอนเมื่อไหร่ การเจริญเติบโตของระบบรากก็จะหยุดชะงักนั้นจำนวนรากที่ได้ก็ลดน้อยลง
ครับ
ยอดที่ผลิขึ้นมาใหม่ก็ มีน้อยลงก็คือ จะไม่ผลิยอดเลยคืออั้น
ครับ
นะตาจะอั้นอยู่อย่างนั้นไม่ยอมผลิ นะครับก็เคย เห็นอยู่แปลงหนึ่งแปลงส้มโอที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแถวบางเลนนี่แหละครับ
ครับ
ก็มีปัญหาคือบอกว่ายอดไม่ยอมผลิ
อืม
แล้ววันนั้นก็เข้าไปดูเราก็ว่าพอสังเกตดูแล้วลักษณะ นะ มีอาการคล้ายๆการ ขาดโบรอน
ครับ
ก็คือสีใบเนี่ย ค่อนข้างจะ ดำทึบ
ครับ
ไม่สะท้อนแสง แล้วก็ยอดนี่จะอั้น
ครับ
ถึงแม้กระตุ้นยังไงให้น้ำยังไงใส่ปุ๋ยยังไงแล้ว ยอดก็ไม่ยอมผลิ
ครับ
ก็เลยสอบถามว่าเคยใช้ตัวโบรอนบ้างไหม บอกไม่เคย
อืม
ก็เลยแนะนำว่าให้ ลองดูใหม่ลองจังหวะขึ้นน้ำแล้วพ่นด้วยตัวแคลเซียมโบรอนไปด้วย
ครับครับ
ยอดก็ผลิขึ้นมาแบบ
โอ
ทันอกทั้นใจเลย
อาจารย์ครับผมถามเผื่อเกษตรกรหน่อยถ้าอาหารหลัก NPK เนี่ยให้ทางดินแล้วแสดงว่าการพ่นอาหาร ทางใบแล้วมีตัวโบรอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยสิครับอาจารย์
มันไม่ใช่เฉพาะโบรอนตัวเดียวหรอก
ครับ
ธาตุทุกตัวจุลธาตุทุกตัว
ครับครับ
โดยเฉพาะช่วงที่ตาผลิช่วงที่ใบกำลังเจริญเติบโต
อืมครับ
แต่เมื่อใบคลี่สุดแล้ว การใช้ พวกจุลธาตุจะลดน้อยลง
อ๋อครับครับอาจารย์
นะครับแต่ว่าสำคัญคือช่วงที่จังหวะที่ใบเริ่มผลิใหม่นะครับ
ครับ ครับอาจารย์การนำโบรอนไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ย ใบที่คลี่สุดแล้วกับระหว่างใบที่ผลิออกมาขนาดไม่เกิน1 เซน ถ้าพ่นระยะนั้น พืชจะได้ประโยชน์จากธาตุอาหารมากไหมครับ
ก็ โบรอนเนี่ย
ครับ
สามารถเคลื่อนย้ายได้ ตลอดเวลา
อ๋อเคลื่อนย้ายได้
นะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้ภายในพื้นนะครับ
ครับ ครับ
วันนั้นไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงครับ
ในจังหวะตรงนี้นะครับ
ครับครับ
ลำดับที่3ที่เขาพูดถึง นะเกี่ยวกับบทบาทของตัวโบรอนนะครับ
ครับ
คือเกี่ยวกับว่าการสังเคราะห์ตัว เขาเรียกว่า nitrogenous base นะ nitrogenous base คือ Nitrogenous base ก็คือ เป็น กลุ่ม ที่มีไนโตรเจน ที่สำคัญ
ครับ
ที่เป็นส่วนประกอบของ DNA กับ RNA
อืม
นะ ซึ่งตรงเนี้ยนะก็จะมีสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มของพิวรีนกับของพาริมิดีน นะ
ครับ
กลุ่มของพาริมิดีนเนี่ยคือพิวรีนก็มีอยู่2ตัว นะพาริมิดีนก็มีอยู่2ตัว นะ พวกพิวรีนก็จะมีตัวอะเดนีนกับกวานีน นะครับเราก็ย่อๆว่าเป็น A กับ G นะอีกกลุ่มหนึ่งคือพาริมิดีนนะฮะก็จะมีไซโตซีนกับไทมีน นะแล้วก็ย่อๆว่าตัว C กับ T นะคือกลุ่มเนี้ยนะ มันจะเป็นรหัสที่สำคัญ
ครับ
นะ ที่เรียกว่า ATCG เนี่ยนะ มันจะจับกลุ่มกันเป็น3ตัว
ครับ
นะ3ตัวกับ3ตัวเมื่อจับกลุ่มกันแล้วจะมีลักษณะ ที่เป็นรหัสเฉพาะของ amino acid แต่ละตัว
อืม
งั้นเวลา การสร้างโปรตีนเนี่ย คือเบสพวกเนี้ย3ตัวเนี่ยก็ที่เป็นตัวแทนเนี่ยของ amino acid แต่ละตัวก็จะเอา พา amino acid มาต่อกัน นะครับจนกระทั่งเป็นโปรตีน
ครับ
นะซึ่ง ATCG เนี่ย4ตัวเนี่ยมันจะอยู่ใน DNA กับ RNA ก็คือเป็นรหัสทางพันธุกรรม
อืม ครับ อืม
ถ้าเป็น RNA ก็จะมีตัว ยูเรซิลแทนตัวไซโตซีน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขาดเมื่อไหร่ ขาดโบรอนเมื่อไหร่นะการสังเคราะห์ตัวเบส2ตัวเนี่ยมันก็ชะงักลง
ครับ
พวกพาริมิดีนเนี่ย
ครับอาจารย์ครับ
นะครับ นั่นก็มีผลต่อการเจริญเติบโตโดยเฉพาะเรื่องของการแบ่งเซลล์การสร้างโปรตีน
โอ้ ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์
บทบาทที่สำคัญของโบรอนอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับตัวการตรึงไนโตรเจนของตัวปมรากถั่ว
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าขาดตัวนี้เมื่อไหร่ ขาดโบรอนเมื่อไหร่ปริมาณของปมรากถั่วจะลดฮวบลงไปเลย
อืมครับ
นะ เพราะโอกาสที่จะตรึงไนโตรเจนมันก็ลดน้อยลง
อืมครับครับ
นะครับ บทบาทที่สำคัญของโบรอนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ การสร้าง ชิ้นส่วนของดอกคือเกี่ยวกับเรื่องของเพศ
ครับ
นะ นั้นเมื่อมีปัญหาพับปัญหา ขาดเมื่อไหร่นะ การสืบพันธุ์มันก็จะมีผลสะดุด
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ โบรอนเนี่ยจะทำงานร่วมกับ ตัวแคลเซียม
ครับ
นะ ในเรื่องของการงอก ของละอองเกสร
อืม
กับ การยืดยาว นะไม่เฉพาะเปอร์เซ็นต์การงอกเฉยๆยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การยืดตัว ของหลอดละอองเกสรหรือ pollen tube ตัวเนี้ย
ครับ
ที่จะพาเชื้อตัวผู้ไป เจาะไข่แดงกับตัวเมีย
ครับ ครับ
นะครับ แล้วส่วนตรงเนี้ยนะฮะ ถ้าหากว่าขาดเมื่อไหร่ โอกาสการติดผลการติดเมล็ดมันก็ย่อมลดลง
อืมครับ
นะถ้าเป็นพืชที่ใช้เมล็ดอย่างพวกธัญพืชเนี่ย นะผลผลิตก็หายหวบไปเลย
ครับอาจารย์
นะแต่ถ้าเป็นไม้ผลจำนวนผลที่ติดก็ลดลง นะครับ
อืมจำนวนผลด้วยนะอาจารย์
ใช่ครับ
ครับ
หรือถ้าว่าอย่างเช่น ถ้าเป็นทุเรียนเนี่ย นะ ถ้าภูไหน ที่มี5เมล็ดนั้นไม่ติดเลยภูนั้นก็แป้วไป
อืม
นะครับ
ครับ
หรือว่า ติดเพียงบาง แค่บางเมล็ดมันก็จะปูดนู่นปูดตรงนี้
ครับ
นะรูปทรงก็จะไม่เสมอกัน
ครับอาจารย์
นะครับเพราะจำนวนเมล็ดที่ติดมันลดลง
ครับ อืมครับ
นะครับ โบรอนเนี่ยยังทำงานไม่ใช่ทำงานตัวเดียว ยังทำงานร่วมกับ ธาตุอื่นๆเนี่ยอีกหลายตัวด้วยกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสังกะสี จะเป็นแมงกานีสจะเป็นธาตุเหล็ก
อืม
นะ แต่ที่สำคัญก็คือ มักจะทำงานร่วมกับตัวแคลเซียม
ครับ
โดยธรรมชาติแล้วแคลเซียมเนี่ยไม่สามารถเมื่อ ดูดซึมเข้าทางใบไปแล้วจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกจากใบได้
ครับ
แต่การทำงานร่วมกันกับ ร่วมกับตัวโบรอนเนี่ย โบรอนจะสามารถช่วยพาแคลเซียมออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นได้ไปยังส่วนอื่นได้
อืม อืมครับครับ
นะครับ บทบาทที่สำคัญของโบรอนอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้หลายๆท่านอาจจะไม่ได้คิดถึงอาจจะไม่ได้กล่าวถึง โบรอนเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญต่อการลำเลียงน้ำตาล
ครับ
ใน โฟลมหรือในท่ออาหาร
ครับ
ไปยังส่วนที่ต้องการใช้ก็คือจาก ซอสไปยัง sink ต่างๆซึ่งตัวนี้โบรอนมักจะทำงานร่วมกันกับตัวโพแทสเซียม
ครับ
กับตัว K
ครับ
ในการช่วยลำเลียงน้ำตาลอันนี้ มี รายงานอยู่เยอะนะครับเกี่ยวกับว่าโบรอนทำหน้าที่อะไรบ้าง
อืม
ตรงจุดตรงนี้นะครับ ทีนี้ อีกอันหนึ่งเดี๋ยวดูแป๊บนึงว่ามีตกค้างอะไรบ้าง นะ อ๋อยังมีอีกสองเรื่องใหญ่ๆนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของตัว ปฏิกิริยาของเรื่องของฟีนอล ฟีนอลหรือสารพวก phenolic compound เนี่ย ครับคือ โบรอนเนี่ยนะมีบทบาทที่สำคัญกับเรื่องของที่เรียกว่า metabolism ของตัว phenolic compound
ครับ
phenolic compound ที่เป็นสารตั้งต้นของสารพัดอย่าง อย่างพวก flavonol อย่างเช่นพวก flavonol อย่างเช่นของตัว ไอ้พวกแคโรทีนอยด์ทั้งหลายนะครับ ทีนี้ เมตาบอลิซึมตัวเนี้ยถ้าหากว่า มันไม่เกิดขึ้น มันจะทำให้ ปริมาณของพวก phenolic compound เนี่ยสะสมคือไม่ได้ถูกใช้
ครับ
พอไม่ได้ถูกใช้เนี่ย ปริมาณที่มันเพิ่มสูงขึ้นก็เกิดอาการเป็นพิษขึ้น
อืม
นะครับ บทบาทที่สำคัญอีกอันหนึ่งของตัว โบรอน แป๊บเมื่อกี้ดูแวบนึงมา
อาจารย์ครับนิดหนึ่งครับถามเผื่อเกษตรกร
ครับ
phenolic compound เนี่ยถ้าเกิดอธิบายให้เกษตรกรเข้าใจง่ายๆมันส่วนไหนของพืชอะไรยังไงหรือผิดปกติอะไรยังไงอาจารย์
มันไม่ได้เป็นส่วนของพืชเพราะมันเป็นสารที่อยู่ภายในพืชที่สารที่อยู่ภายในพืชที่มีลักษณะเป็นโครงสร้างที่เป็นวงแหวน
สารที่อยู่ภายในพืช ครับ
อาจจะ2วง3วงต่อกัน
ครับ
อย่างเช่น ตัว แอนโทไซยานินอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็น phenolic compound อย่างหนึ่ง
ครับถ้าขาด
นะครับ
phenolic compound ตัวเนี้ย จะเกิดอาการอย่างไรกับพืชครับอาจารย์
โอ้มันตอบไม่ได้เพราะมันเยอะมาก
อ๋อมีเยอะ
นะครับมันเยอะมากนะครับ
ครับ ครับครับ
อีกอันหนึ่งนะที่ลืมพูดไปเมื่อกี้นี้
ครับ
คือเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยน ไอออน นะ ก็ โบรอนเนี่ยจะทำการร่วมกันกับเอนไซม์ที่เราเคยพูดถึงว่าเอนไซม์ที่เป็นตัว ATPase
อืม
ATPase คือเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการใช้พลังงานของ
ครับ
ATP
ครับ
นะครับซึ่งโบรอนจะมีบทบาทตรงนี้ แล้วที่สำคัญก็คือมันเกิดการแลกเปลี่ยนประจุระหว่างภายในกับภายนอก โบรอนเนี่ย มีบทบาทที่สำคัญกับการคงตัวการคงรูป นะของตัว plasma membrane
อืม
plasma membrane นี่เป็น membrane ที่อยู่ชั้นนอกสุดที่ห่อหุ้มเซลล์ทั้งหมด
ครับ
คือถัดจากผนังเซลล์เข้าไปก็จะเป็น
ครับ
plasma membrane คือ membrane เนี่ยไม่ได้อยู่แข็งตัวนะครับ membrane นี่ลักษณะคล้ายๆเป็น คล้ายเป็นคลื่นน้ำเป็นผิวน้ำนะมีลักษณะกระเพื่อมตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าการผ่านเข้าออกจะต้องผ่าน การควบคุมของเอนไซม์ของผนังกับ membrane ตัวนี้
ครับ
นะไม่ใช่จะใครจะผ่านเข้าออกได้ก็คือมีขอบเขตชัดเจน เมื่อคราวก่อนก็เคยพูดถึงว่า ไอ ความคงตัวของ นะ ของตัว membrane ตัวเนี้ยมีบทบาทที่สำคัญในการควบคุมการผ่านเข้าออกของสาร ก็คือ เหมือนกับเวลาจะผ่านเข้าไปในเขตพื้นที่ที่ควบคุมเนี่ยเราจะต้องมีบัตรผ่าน
ครับ
แบบเดียวกันเลย
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นบางตัวยอมให้เข้าได้บางตัวไม่ให้เข้านะครับ ทีนี้การคงรูปของตัวเนี่ยนะ ทำให้ ความมีชีวิตหรือ activity ของตัวเซลล์คือชิ้นส่วนที่อยู่ภายในเซลล์เนี่ย
อืม
มันสามารถทำงานได้เต็มที่
ครับ
เพราะถ้าหากว่ามันคุมไม่ได้ membrane เกิดรั่วเมื่อไหร่ก็จบเลย
อืม
นะครับ
ครับ
อย่างตัว เซลล์ของ นะผลเนี่ย พอยิ่งอายุมากขึ้นคือ ผลที่สุกงอมมากขึ้นเนี่ย
ครับ
นะ membrane ตัวนี้จะเริ่มรั่ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันควบคุมไม่อยู่เพราะคุมไม่อยู่มันเริ่มมีสิ่งแปลกปลอมหรืออะไรเข้ามาแล้วข้างในเข้าไปก็ไปทำปฏิกิริยากัน
ครับ ครับครับ
ทำให้เซลล์เนี่ยหมดอายุขัย้เร็วขึ้น
โอ ครับ
เพราะฉะนั้น การคงรูปของตัว membrane ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก
ซึ่ง ครับซึ่งโบรอนเนี่ยมีบทบาทกับการคงรูปเนี่ย
นะครับ บทบาทอย่างมากเลยครับ
โอ้ครับอาจารย์
นะครับ
ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยคือ เราทั่วๆไปเนี่ยเรามักจะไม่ได้พูดถึง เรามักจะพูดถึงแต่โบรอนช่วยไปทำงานกับแคลเซียมนะแค่นั้นแหละส่วนใหญ่
ครับครับ
แต่จริงๆแล้วโบรอนมันทำงาน ร่วมกับธาตุอื่นๆอีกเยอะมาก
อืมครับครับครับอาจารย์
นะครับ อันนี้พอ ถึงว่าอาการขาดโบรอนเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
ก็ได้พูดถึงไป คร่าวๆในบางเรื่องแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ การผสมเกสรเรื่องการงอกนะของตัวรองเกสร นะเรื่องของการผลิตาเรื่องของ ตัวรากนะครับปลายรากเนี่ยถ้าขาดปั๊บมันจะหยุดชะงัก
ครับครับ
นะครับ แต่อาการอย่างอื่นเนี่ยที่เราสามารถเห็นได้ก็คือ ใบเนี่ยจะกรอบ
อืม
นะครับใบเนี่ยจะกรอบ
ครับ
นะแล้วก็ มีอาการอีกอันหนึ่งก็คือเส้นใบปริ ที่เราเรียกว่า corky vein
อื
นะ
ม
ครับไอ้เส้นใบเนี่ยจะปริแตกออกมาโดยเฉพาะด้านใต้ใบ
อ๋อใบกรอบๆนี่ขาดโบรอนนะอาจารย์ครับ
ก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วยไงแต่ว่าโบรอนเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่ง
ครับครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ ในพืชตระกูลกะหล่ำนะก็จะมีปัญหาก็คือไส้กลวงดำนะครับไส้ดำนะเป็นอาการขาดโบรอน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ดอกถ้าเป็นดอกพวกบรอกโคลีหรือดอกกะหล่ำเนี่ย นะตัวดอกเนี่ยก็จะมีอาการตายเป็นจุดๆๆนะครับ
ครับ ครับครับ
แต่ถ้าเกิดกับส่วนของผล นะ ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือผิวผลอย่างเช่นตัวมะละกอเนี่ย
ครับ
ผิวผลจะมีลักษณะขรุขระเป็นตะปุ่มตะป่ำคล้ายๆหนังคางคก
อืม อืมครับ
นะแล้วก็อาจจะมีจุดที่เป็นไต แล้วก็มีรสขมของเนื้อ เป็นไตเนื้อ
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนที่เห็นชัดในบ้านเรา
ครับอาจารย์
นะครับ มีอาการเกิดขึ้นที่ตัวผลเหมือนกันอย่างในผลส้มเนี่ยในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะในเขตที่ ปลูกมักจะปลูกแบบธรรมชาติไม่เคยให้ปุ๋ย
ครับ
นะครับ ตัวผลเนี่ยจะบิดเบี้ยว
อืม
นะครับนะผลจะบิดเบี้ยวแล้วก็ตัว เปลือกผลจะมีตุ่มยาง นะเป็นจุดทราย
ครับ
ตัวแกนผล นะก็จะมียางสะสม
เป็นตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยไหมครับอาจารย์หรือ
เป็นตอนแก่นี่แหละคือ
เป็นตอนแก่
ตอนลูกกำลังพัฒนาก็เห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
นะครับแต่ว่าเวลาเราแกะลูกตอนช่วงแก่เราจะเห็นชัด
อ๋อครับครับ
นะอาการเราได้เห็นชัด
ครับ
แล้วก็เมล็ดมักจะตาย
ครับ
แล้วก็เมล็ดเนี่ยมักจะมียางเกาะหุ้ม เต็มไปหมดฉะนั้นยางพวกนี้จะเป็นออกไปทางสีน้ำตาลดำ
อืม ครับอาจารย์
ส้มจากใน หลายพื้นที่ทางภาคเหนือที่ ที่ไม่ค่อยได้มีการใช้ปุ๋ยเนี่ย
ครับ
เราจะพบอาการตรงนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว
ครับอาจารย์
นะครับ
ครับ
ก็หลักๆแล้วโบรอนก็คงจะมี ประมาณขนาดนี้ นะครับ
ครับอาจารย์
แต่ว่า แม้ว่าต้องการน้อยก็จริงแต่ว่าตัวโบรอนยังคงมีการ ใช้มีความต้องการใช้ค่อนข้างมาก
ครับครับอาจารย์
นะงั้นการให้ในรูปของโบรอนส่วนใหญ่ มักจะให้ในรูปของบอริกแอซิด
อืม
นะครับแต่ว่าทางดิน ส่วนใหญ่มักจะให้ ในรูปของบอแรกซ์
ครับ
ก็คือ น้ำประสานทองนั่นแหละครับ
ครับ
นะครับ ทีนี้ สิ่งมีชีวิตหลายๆชนิด อย่างที่ยังลืมพูดถึงไปนะฮะอย่างพวกพืชชั้นต่ำอย่างเช่นพวกสาหร่ายสีเขียว นะพวกเชื้อรา
ครับ
พวกแบคทีเรีย
ครับ
นะพวกนี้ โบรอนแทบจะไม่มีบทบาทเลย แต่ว่าถ้าเป็นสาหร่าย
อืม
สีน้ำเงินที่เป็นใน ที่ไอตัวแหนแดงเนี่ย
ครับ
อันนี้มีความต้องการโบรอนด้วย
อืมครับอาจารย์
นะครับ
ครับ
สำหรับพืช ชั้นสูง พืชใบเลี้ยงเดี่ยว นะ ความสำคัญของตัวโบรอนไม่ค่อยเด่นชัด แล้วก็มีความทนต่อตัวระดับของโบรอน ได้ค่อนข้างสูง
อืม ครับ
แต่ในพืช ใบเลี้ยงคู่ โบรอนมีบทบาทที่สำคัญมากแต่ว่า มีโอกาสอาการเป็นพิษได้ง่าย
อืมครับ
ซึ่งอาการตรงเนี้ย เคย เขียนรายงานไปไว้อยู่ใน108คำถามเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางภาคใต้เนี่ย ส่วนที่เป็นสวนปาล์ม กับสวนทุเรียนบางทีมันอยู่ใกล้กันหรือบางทีอาจจะมีสองอย่างในพื้นที่เดียวกัน
ครับ
สวนปาล์ม มักจะมีการใช้พวกบอแรกซ์ และบางครั้งเนี่ย ใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างมาก
ครับ
แล้ว เวลาฝนตก น้ำฝนชะตัวบอแรกซ์ตัวนี้ลงมา ก่อให้เกิดอาการเป็นพิษในตัวต้นทุเรียน
อาจารย์มีอัตราการใช้บอแรกที่พอดีไหมครับอาจารย์ว่า
ไม่มีตัวเลขนะคือไม่มีข้อมูลตรงนี้อยู่นะแต่ปกติจะแนะนำให้ใช้ในปริมาณต่ำ
อ๋อไม่มีข้อมูลตรงนี้นะ ครับครับ
แต่ถ้าโบรอนจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใช้ทางดินเท่าไหร่
ครับอาจารย์
เพราะถ้าเป็นบอแรกซ์แล้วเนี่ย มันมีตัวโซเดียมติดเข้ามาด้วย
โอ้ ครับ
นะครับมันเป็นโซเดียมบอเรตนะแล้วมันจะมีโซเดียมติดเข้ามาด้วยเสมอ
ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับอาจารย์ทางดิน
ครับ เพราะมันไม่ได้ใช้ในปริมาณมากเท่าไหร่
ครับครับอาจารย์
นั้นการเสริมให้ทางใบเนี่ย นะมัน
เพียงพอแล้วอาจารย์
มีพออยู่แล้ว
อ๋อครับอาจารย์
แต่
ครับ
ถ้าการปลูกพืชในระบบไฮโดรโปนิกเนี่ยเขาก็สามารถใช้ในรูปของ boric acid ได้
ครับครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ครับ
นั้นอาการเป็นพิษเนี่ย มีรายงานมาอยู่บ่อยครั้งมากสำหรับทางภาคใต้
อืม ครับ
นะที่ มีสวนปาล์มกับ ทุเรียนอยู่ใกล้เคียงกัน
เป็นยังไงครับอาจารย์ปาล์มกับทุเรียนความเป็นพิษที่เกิดขึ้นครับอาจารย์อาการ
คืออาการขอบใบไหม้
ขอบใบไหม้
หรือไหม้แบบทั้งต้นเลย
โอ้เห็นบ่อยเลย ครับครับ
นะแล้วก็ทิ้งใบ
ครับ
แล้วก็มีทั้งต้นตายด้วย นะแล้วก็มีเซลล์ไปบอก นะมีอยู่เคสหนึ่งนะเซลล์ไปบอกเจ้าของสวนทุเรียนบอกว่าใช้ได้
ใช้ได้
แนะนำให้ใช้
ครับ
บอกว่า หมดสวนเลย
ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ในรูปของบอแร็กซ์ต้องระมัดระวังค่อนข้างมาก
ครับอาจารย์ครับ
ทางดิน
ครับ
นะครับ ถ้าไม่แน่ใจนะอย่าใช้หรือใช้ในปริมาณที่ต่ำที่สุด
อย่าใช้ ครับอาจารย์
นะครับ
ครับอาจารย์
อย่างที่เคยบอกว่าถ้าขาดเราเติมให้ง่ายกว่า
ครับ
ถ้าเกินแล้วเอาออกไม่ได้ แล้ว
<laughs> ครับอาจารย์
มันจะเป็นพิษนะครับ
ครับผมครับ
ครับก็หลักๆแล้วโบรอนเนี่ยก็จะมีบทบาท ที่สำคัญตามที่
ครับ
บอกไป
ครับอาจารย์โอ้โหเต็มอิ่มครึ่งชั่วโมงครับอาจารย์
ครับ โอ้โห
จะเห็นได้ว่าเป็นธาตุที่แบบว่าอยู่ห่างๆนะครับแต่มีความสำคัญแบบเชิงลึกแบบมากๆเลยครับอาจารย์ วันนี้ได้ประโยชน์นะครับจาก ที่อาจารย์สอนเนี่ยมากๆเลยครับหวังว่า
ครับ
โอกาสหน้าครับอาจารย์ถ้าตัวต่อไปอะไรนะครับอาจารย์
ครับ ก็
โมลิบดีนัม
อะไร
MO ใช่ไหมครับอาจารย์
โมลิบดีนัม
อ่าครับจะมา
มันนี่สั้นๆครับ
เอาสั้นๆใช่ไหมครับ
นะ
สั้นๆแต่อาจจะลึกก็ได้ครับสำหรับบางคน <laughs> อาจารย์
อาจจะควบรวมทั้งคลอรีนไปด้วยไหม
อ๋อดีไหมครับอาจารย์
จะควบรวม คลอรีนไปด้วยหรืออาจจะควบรวมตัว นิกเกิลเข้าไปด้วย3ตัว
อ๋อครับให้อยู่ในคลิปเดียวเลยใช่ไหมครับอาจารย์
นะครับ ครับครับเพราะพวก ไอตัวฟังก์ชันของมันเนี่ย
ครับ
มันมีไม่มากนัก
อ๋อครับอาจารย์
นะครับแล้วก็ปริมาณที่มันใช้มันนิดเดียวจริงๆ
ครับอาจารย์ครับก็เอาเป็นว่าครั้งต่อไปนะครับสามธาตุเลยในคลิปเดียวครับอาจารย์
นะครับ ครับ ครับครับได้ ครับ
วันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ให้ความรู้แก่พวกเราครับหวังว่าโอกาสหน้าอาจารย์จะให้ความกรุณาอย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
ได้เลยครับครับยินดีครับครับยินดีครับ
อาจารย์กราบขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ